สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดกับวิธีการรักษาโควิดปัจจุบันว่าเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ต ผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการรักษาโควิดล่าสุดปัจจุบันนะครับ ว่าเรารักษาอย่างไรบ้าง โดยผมก็จะอิงตาม ซี ดี ซี แล้วก็แนวทางของไทยที่เพิ่งออกเมื่อ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เองนะครับ แล้วก็จะบอกเหตุผลว่าบางอย่างเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้ทำตาม แนวทางของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวจะมีเหตุผลมาให้ดูว่าทำไมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะ อันแรกก่อนเราก็มาดูว่าปัจจุบันนี้เนี่ยสายพันธุ์โควิดเนี่ยเราอาจจะได้ยินข่าวว่ามันมีสายพันธุ์เยอะแยะมากเลยนะครับ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ทั่วโลกเป็นสายพันธุ์ย่อยของโอไมครอนนะครับ ก็คือ บี เอ ดอท สอง ดอท เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ บี คิว ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่ง นะครับ ส่วนประเทศไทยขณะนี้จะเป็น บี เอ ดอท สอง ดอท เจ็ดห้า นะครับ แล้วก็จะตามมาด้วย บี คิว ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่ง เหมือนประเทศอื่นๆแน่นอนนะครับ ก็มีข้อมูลจากเรื่องของ ของกรมวิทยาศาสตร์ของบ้านเราเนี่ยนะครับ ของในช่วงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนถึง สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ พบว่าสายพันธุ์เป็นอย่างไรนะครับ ก็มาตรวจ จะเห็นว่าโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ตอนแรกเนี่ยกลุ่มที่มีมากสุดคือ บี เอ จุด สี่จุดห้า ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยที่มันมีมากสุด หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน แต่ที่รองลงมาก็คือ บี เอ จุด สองจุดเจ็ดห้า อันนี้นะครับ ที่รองลงมาคือ หนึ่งร้อยสิบสอง คนนะครับ จะเห็นว่าสัดส่วนตัวนี้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าคงจะแทนที่ บี เอ จุด สี่จุดห้า ไปแล้วนะครับ สำหรับในขณะนี้น่าจะเป็นส่วนของ บี เอ จุด สองจุดเจ็ดห้า เนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นสายพันธุ์อื่นๆตามมานะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพอเรารู้ว่าสายพันธุ์ บี เอ จุด สองจุดเจ็ดห้า เป็นจำนวนมากในบ้านเรานะครับ ความสำคัญก็คือว่าพวกนี้มันมีการกลายพันธุ์และทำให้ยาบางตัวเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผลนะครับ คราวนี้ยาที่ใช้ไม่ได้ผลเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราก็มาดูแนวทางการรักษาของโควิดนะครับ เรามาดูการรักษาของ เอ็น ไอ เอช นะครับ ซึ่งเป็นสถาบันของอเมริกานะครับ ว่าเขาให้การรักษาอย่างไร อันแรกคือเรื่องของไวรัสดื้อยานะครับ ตรงนี้เขาก็รายงานเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับ ว่า บี เอ จุด สองจุดเจ็ดห้า เนี่ย จุดสอง นะครับ รวมทั้ง บี เอ จุด สี่จุดหก บี คิว จุด หนึ่งจุดหนึ่ง อะไรก็ตามหลายๆอย่างเนี่ย พวกนี้มันดื้อนะครับ ดื้อต่อพวก โมโนโคลนอลแอนติบอดี ทั้งหลายเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวที่เรียกว่า เอ่อ เออร์บูเชล นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราอาจจะได้เคยได้ยินยาตัวนี้ว่า เดิมมันพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับป้องกันก่อนที่จะไปสัมผัสเชื้อนะครับ คราวนี้ด้วยความที่ว่าสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยมันดื้อมาก เพราะนั้นตัวยาเออร์บูเชลก็เลยใช้ไม่ได้ผลกับสายพันธุ์หลังๆนะครับ รวมทั้งสายพันธุ์พวก บี คิว จุดหนึ่ง บี คิว จุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย ยา monoclonal antibody ที่ชื่อว่า bebtelovimab เนี่ยก็ใช้ไม่ได้ผลนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นสายพันธุ์ที่มันจะเป็นหลักในบ้านเราในในอนาคตเร็วๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสายพันธุ์ที่อยู่ในบ้านเราตอนนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะดื้อต่อ monoclonal antibody ใช้ไม่ได้ผลนะครับ เขาก็เลยแนะนำมาแค่ว่าถ้าเราจะใช้ตัว Evusheld เนี่ยนะครับ เราก็ต้องใช้ในกรณีที่ว่าในพื้นที่บริเวณนั้นๆเนี่ยจะต้องเป็นสายพันธุ์โอมิครอนที่ไม่ดื้อยาตัวนี้นะครับ ยาถึงจะมีประสิทธิภาพ ถ้าเกิดว่าใช้ยาตัวนี้เนี่ยก็แนะนำว่าคนที่จะใช้ยาก็ควรจะต้องได้รับวัคซีนโควิดนะครับ ยกเว้นว่าคนนั้นเนี่ยได้รับวัคซีนไม่ได้ หรือว่ามีการแพ้ยารุนแรง เราก็เลยไปใช้ยาตัวนี้ให้แทนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีทางเลือกอื่นเลย เราก็เลยค่อยใช้ตัว Evusheld ให้นะครับ แต่ต้องระวังเรื่องของดื้อยาที่ผมว่า แล้วก็ใครก็ตามที่ได้ยาตัวนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเออจะป้องกันโควิดได้ตลอดนะครับ จากการศึกษาเนี่ยในสายพันธุ์ก่อนๆ พวกเดลต้าหรือเบต้าอัลฟาสายพันธุ์ก่อนๆเลยเนี่ยเราพบว่ามันต้องฉีดกระตุ้นทุกหกเดือนนะครับสำหรับยาตัวนี้ แต่ในปัจจุบันพอเชื้อมันดื้อมากขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลเลย และถ้าเราฉีดยาตัวนี้ไปแล้ว แล้วมีอาการที่เหมือนโควิดนะครับ แนะนำว่าให้เราตรวจ อาจจะตรวจ เอ ที เค ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อยืนยันว่าเราเป็นโควิดหรือเปล่านะครับ ถ้าเรามีอาการของโควิด เช่น เจ็บคอ ปวดกล้ามเนื้อ มีไข้ อ่อนเพลีย พวกนี้นะครับ ไอ น้ำมูก เจ็บคอ เสมหะ พอเราตรวจมาถ้าเกิดว่าเจอว่าเป็นโควิด ก็ต้องไปหาหมอเพื่อรักษาได้ยาอยู่ดีนะครับ ยานี้ไม่ได้ป้องกันโควิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าเชื้อดื้อยาแล้วยาก็จะไม่ได้ผลเลย ในเรื่องของการรักษาเนี่ย ถ้าเราไปดูการรักษาของ เอ่อ โควิดนะครับ ในคนที่ไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะ เราพบว่าผู้ป่วยทุกรายเนี่ย เราก็จะแนะนำให้รักษาตามอาการเป็นหลักก่อนนะครับ นะครับ เช่น มีไข้ให้ยาลดไข้ ไอให้ยาแก้ไอ มีเสมหะให้ยาเกี่ยวกับเรื่องของละลายเสมหะ แต่สำหรับคนกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้โควิดนั้นมีอาการรุนแรงมากขึ้น กลุ่มนี้ควรจะได้รับยารักษานะครับ ซึ่งยารักษาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพ็กโลวิด โมนูพิลาเวียนะครับ เรมดิซิเวีย พวกนี้เป็นต้นเนี่ยมันมีการศึกษามาแล้วว่ามันได้ผล แต่การศึกษาส่วนใหญ่ทำในคนที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงสูง แล้วก็ให้ยาเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าใครที่มีแนวโน้มจะมีโรคโควิดรุนแรงนะครับ ถามว่าใครบ้าง ก็คือเป็นกลุ่มที่ ไม่ได้รับวัคซีนนะครับ พวกกลุ่มนี้มีโอกาสที่จะเชื้อรุนแรง หรือเคยได้รับวัคซีนแล้ว แต่ว่าอาจจะผ่านไป สี่ถึงหก เดือนไปแล้ว ทำให้ภูมิตกลง หรือมีโรคประจำตัวอื่นๆนะครับ เช่น เบาหวาน คุมไม่ได้ใช่ไหมครับ โรคเอดส์ กินยากดภูมิคุ้มกัน ผู้ป่วยสูงอายุ โรคไตเรื้อรัง โรคปอดเรื้อรัง โรคหัวใจ อย่างนี้เป็นต้น กลุ่มนี้คือมีความเสี่ยงสูงทั้งหมดที่ควรจะได้รับยารักษานะครับ ยารักษาเขาก็แนะนำ แพ็กโลวิด เรมดิซีเวีย ใช่ไหมครับ แล้วก็ เวฟทิโลวิแมบ นี้อันนี้ที่เป็นกลุ่มโมโนโคลนอลแอนติบอดี ซึ่งถ้าเกิดเชื้อดื้อยาแล้วก็จะไม่ได้ผลนะครับ แล้วก็มีโมนูพิลาเวียที่ยังได้ผลอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาแนะนำหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ สามสี่ ตัวนะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้เป็นพวก พวกเด็กซ่าเมทาโซหรือยากลุ่มพวกเพนิซิลลินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในการรักษาคนไข้ที่ไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะ อันนี้คือคำแนะนำของเขานะครับ ซึ่งยาตัว แพ็กโลวิดเนี่ยเราก็ต้องคอยดูค่าไตด้วยนะครับ แล้วก็ควรจะให้ให้เร็วภายใน ห้า วันหลังจากมีอาการ หรือยาเรมดิซีเวีย โมนูพิลาเวียอื่นๆ ก็จะเห็นว่าเราจะให้เร็วนะครับ หลังจากมีอาการ ก็มีเพื่อนผมสอบถามเข้ามาว่าเนี่ยเพิ่งเป็นมาวันสองวันเนี่ยกินยาดีไหม หรือว่ารอไปก่อนสัก ห้า วัน เจ็ด วันไม่ดีค่อยไปกินยา คำตอบก็คือว่าถ้าเรามีอาการเยอะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรครุนแรงเนี่ยก็ให้ทานยาเลยนะครับ ยิ่งทานยาเร็วยิ่งดี โดยเฉพาะในช่วง สองสาม วันแรกเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับ จากการศึกษานะ ส่วนคนที่นอนโรงพยาบาลนะครับ หลักๆเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นเรมดิซีเวีย อาจจะด้วยเนื่องจากว่ามันมีการศึกษาสำหรับผู้ป่วยหนักที่นอนโรงพยาบาล รวมทั้งยาที่ให้เรมดิซีเวียเนี่ยมันก็จะเป็นรูปของให้ทางเส้นเลือดใช่ไหมครับ มันก็จะดีสำหรับคนที่อาการหนักหรือมีภาวะความดันตก อาจจะทำให้การดูดซึมยาทางกระเพาะอาหารไม่ค่อยดี ดังนั้นการให้ยาทางรูปของ ไอ วี เนี่ยก็คือ intravenous ก็คือทางเส้นเลือดนะครับ ก็จะดีกว่านะ เขาก็จะแนะนำให้เรื่องของเรมดิซีเวีย แล้วก็ถ้าเกิดว่า เราไม่มียาตัวนี้จริงๆ หรือว่า ผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยนอนโรงพยาบาลด้วยเหตุผลอื่นนะครับ เช่นเขาเป็นเบาหวานที่น้ำตาลสูงมากเลย เลยต้องนอนโรงพยาบาล แต่ตัวโควิดอาจจะไม่ได้รุนแรง ไม่ได้ลงปอด อย่างเงี้ยเราก็อาจจะให้ยากินเป็นแพ็กโลวิดหรือโมนูพิลาเวียในโรงพยาบาลได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดออกซิเจนยังไม่ต่ำเนี่ย ยังไม่แนะนำให้ให้ตัวยาพวกกลุ่มเด็กซ่าเมทาโซลหรือเพนิโซโลนนะครับ ก็คือเรามักจะแนะนำให้ในกรณีที่ออกซิเจนเนี่ยต่ำลงแล้วนะครับ ถึงให้ และนอกนั้นก็จะมียากดภูมิอื่นๆ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นผู้เชี่ยวชาญสั่งใช้นะครับ ผมก็มีโอกาสได้รักษาผู้ป่วยหนัก แล้วก็ใช้ยากลุ่มที่มันสูงขึ้นกว่านี้นะครับ ในการลดเรื่องของการอักเสบ เช่นกลุ่มพวกโทซิลิซูแมบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เคยมีโอกาสได้ใช้แล้วก็ได้ผลดีในคนที่อาการรุนแรงนะครับ แต่ถ้าเราเอามาใช้ในคนที่อาการไม่รุนแรงเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือภูมิจะตกมาก แล้วก็จะติดเชื้อแทรกซ้อน และอาจจะทำให้ถึงชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังในการใช้ยากลุ่มพวกนี้ คราวนี้ปริมาณยาที่ให้เนี่ยเขาก็ แนะนำให้ไม่เยอะนะครับ ให้ให้ปริมาณสเตียรอยด์ไม่เยอะ ตัวยาเรมดิซีเวียก็ถ้าเกิดเป็นแบบ รักษาผู้ป่วยที่ไม่ได้นอนโรงพยาบาล เราอาจจะให้แค่ สาม วันเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยหนักนอนโรงพยาบาลเราก็จะให้มาที่ ห้า วัน หรือถ้าต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหรือใช้เครื่อง พยุงหัวใจและปอดอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้อาจจะให้นานถึง สิบ วันได้เลย คราวนี้ยาที่ไม่แนะนำการให้นะครับ ถ้าเกิดใครยังแนะนำพวกนี้อยู่เนี่ย ก็ ผมคิดว่ายาพวกนี้ไม่น่าจะมีประโยชน์แล้ว เพราะมันมีการศึกษามามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอินเตอร์เฟอรอนนะครับ อินเตอร์เฟอรอนอัลฟา ไอเวอร์เมกติน แต่ก่อนเนี่ยเรากินยาถ่ายพยาธิไอเวอร์เมกตินกันมากมายเลยนะครับ แต่ผลการศึกษามันออกมาแล้วว่ามันไม่ได้ผล เพราะนั้นเราก็ไม่ควรทานนะครับ ยกเว้นว่า เราจะทานเพราะเราเจอพยาธินะครับ บางทีเรามานอนโรงพยาบาลเนี่ย ผมก็เจอบ่อยเลยคนไข้มานอนโรงพยาบาลแล้วถ่ายมาเป็นพยาธิตัวตืด หรือเป็นพยาธิอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เราก็ให้การรักษาได้ ให้ ให้ยาฆ่าพยาธิได้ หรือว่าในตาซ็อกซานายกลุ่มนี้ก็ไม่เอานะครับ คลอโรควิน ไฮดรอกซีคลอโรควิน อะซิโทไมซิน ไม่ช่วยนะครับ กลุ่มโลพินาเวีย ริโทนาเวียนี่ก็ไม่ช่วยนะครับ หรือพวกอินเตอร์เฟอรอนเบต้าต่างๆนี้ไม่ช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นยาพวกนี้ไม่มีประโยชน์นะ คราวนี้มาดูของไทยกันบ้างนะครับ ของไทยเนี่ยจะแบ่งเป็นหลักๆเป็นสี่กลุ่มนะครับ เขาก็จะคล้ายๆกับของของสหรัฐอเมริกาเลยที่ปรับแปรปรับเปลี่ยนมานะครับ จะเห็นว่าในกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองเนี่ยที่สบายดีไม่มีอาการหรืออาการน้อยมากๆเนี่ยก็คือไม่ได้รับการรักษานะครับ ทางอเมริกาก็ไม่ได้รักษานะครับ เขาก็แนะนำว่าให้กินยารักษาตามอาการไป ให้คิดว่าเหมือนคนเป็นหวัดนะ เราก็มีน้ำมูกลด กินยาลดน้ำมูกไป ยาลดเสมหะไป ยาลดไข้ไปเท่านี้นะครับ เพียงแต่ว่าเนื่องจากโควิดเนี่ยมันแพร่กระจายได้ค่อนข้างง่าย ก็เลยแนะนำให้รักษาระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยใช่ไหมครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ก็คือ ดี เอ็ม เอช คำย่อตรงนี้ครับ ให้ ให้รักษาให้ดีโดยเฉพาะ ห้า วันแรก ซึ่งเป็นระยะแพร่เชื้อที่ ที่ค่อนข้างจะมากนะครับ โดยเฉพาะ ห้า วันแรกนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีปัจจัยเสี่ยงต่อโรครุนแรงเนี่ย ก็จะเห็นว่าทางแนวทางของไทยเนี่ยก็แนะนำให้ยานะครับ อาจจะเป็นแพ็กโลวิด เรมดิซีเวีย อันนี้เขาจะให้โมนูพิลาเวียก็ได้ หรือว่า long acting antibody นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ผม ไม่ได้ใช้นะครับ long acting antibody ในคนไข้กลุ่มนี้ เพราะว่าเนื่องด้วย long acting antibody เนี่ยจะดีถ้าเชื้อนั้นไม่ดื้อยา และสองคือยาตัวนี้จริงๆพัฒนามาเพื่อไว้ ป้องกันก่อนที่จะติดเชื้อนะครับ ไม่ได้ให้มาเพื่อไปรักษาการติดเชื้อแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมคงไม่ได้ให้กลุ่มพวก เออร์วูเชล ในคนที่เป็นโควิดไปแล้วนะครับ ก็คงจะให้การรักษาเป็นแพ็กโลวิด หรือว่าเป็นเรมดิซีเวียหรือโมโนพิลาเวียอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนคนที่มีปอดอักเสบรุนแรงนอนโรงพยาบาลอันนี้ก็ให้เรมดิซีเวียแล้วก็ให้กลุ่มพวกเด็กซ่าเมทาโซนหรือเพนิซิลลินตามข้อบ่งชี้นะครับ ซึ่งก็ไปในทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นที่ผมจะบอกว่าให้ไม่เหมือนกับแนวทางประเทศไทยก็คือในเรื่องของ long acting antibody นะครับ ที่ผมอาจจะไม่ได้ให้ตามแนวทางของประเทศไทย เพราะเห็นว่าสายพันธุ์ล่าสุดตอนนี้เนี่ยมันก็ดื้อต่อยาตัวนี้แล้วนะครับ เกินน่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้ไม่น่าช่วยอะไรนะครับ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเป็นโควิดยังไงก็ตามแนะนำให้ถามคุณหมอที่ทำการรักษาก็จะได้น่าจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนที่สุดนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ